สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ วันนี้ค่ะนันพาคุณผู้ชมมาต่อยอดนะคะ จากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณมาม่าในธุรกิจรองเท้ามือสองนะคะ วันนี้เขาก็ต่อยอดให้กับครอบครัวของเขาด้วยค่ะ น้องชายคุณเอ็มนะคะ เปิดแบรนด์ที่ชื่อว่า M Sock ค่ะ แน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับถุงเท้านะคะ ก็ถุงเท้าที่เราใส่กันเป็นประจำนี่แหละค่ะไม่ว่าจะใส่ไปออกกำลังกาย ใส่ในหน้าหนาวหน้าร้อนใส่ไปทำงาน ราคาที่เราขายปลีกกันเห็นด้านนอกก็ตกประมาณคู่ละ10กว่าบาท 20 บาทนะคะแต่ว่าอาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ลายไป แต่ว่าที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์ค้าส่งที่ตอนนี้นับว่าใหญ่เป็นระดับต้นๆของประเทศแล้วนะคะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆจริงๆค่ะ วันนี้จะมาถามถึงเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ว่าประสบความสำเร็จไหมกับธุรกิจนี้นะคะ แล้วก็ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เป็นอย่างไรบ้างกับการดำเนินธุรกิจของคุณเอ็ม เดี๋ยวไปพบกับคุณเอ็มด้านในกันเลยค่ะ
Quando noi per caso in un solo istante ci guardiamo indifferentemente e pensiamo in fondo.
ในย่านนี้ตอนนี้นะคะนอกจากจะมีรองเท้าเบจาม่าซึ่งเป็นรองเท้ามือสองที่ราคาถูกแล้วคุณภาพดีที่ทำขึ้นโดยคุณมาม่าแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกที่หนึ่งค่ะที่คนที่เขาค้าขายกันเนี่ยมักจะมาหยิบจับเอาไปขายต่อ แบรนด์นี้คือ M Sock นะคะเป็นน้องชายของคุณมาม่าแล้วก็ทำธุรกิจที่คล้ายคลึงกัน แต่ว่าเขามาจับในจุดของถุงเท้าค่ะแนะนำแขกรับเชิญก่อนค่ะคุณเอ็มค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฝั่งตรงข้ามเป็นคุณพี่มาม่า
ใช่ใช่ครับ
ที่ขายรองเท้ามือสองที่มีโอกาสได้พูดคุยถึงแนวคิดแล้วก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเขาก็เริ่มมาจากการเป็นพนักงานทั่วไป
ครับ
อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเอง ก็เลยคิดว่ารองเท้านี่แหละน่าจะเหมาะเพราะว่ามันเหมาะกับปัจจัยทางเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี
ครับ
ยังไงเขาก็ต้องใส่รองเท้า และยิ่งมีราคาที่ถูกคนก็จะตัดสินใจซื้อง่ายนะคะ ถัดมาเป็นถุงเท้าพี่มาม่าเขาบอกแนนว่า พี่ที่ไม่ใช่เขาเป็นพี่แนนนะหมายถึงว่าเป็นพี่ของคุณเอ็ม
ครับผม
มาม่าเนี่ยเขาบอกแนนว่า ตัวของรองเท้าของเขาเนี่ยไปได้ดีแล้วเขาเลยอยากต่อยอดส่งต่อให้กับครอบครัวของเขาด้วย ถามคุณเอ็มนิดนึงก่อน ตอนที่คุณมาม่าเปิดร้านเบนจาม่าแรกๆอ่ะแนนมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ละครั้งหนึ่งเห็นคุณเอ็มด้วยช่วยทำอะไรบ้างคะตอนนั้นแรกๆ
อ่าครับ ตอนนั้นแค่ช่วยนิดหน่อยเองครับ จริงๆเราก็เดินผ่านไปผ่านมาแหละ
เออเหรอที่วันนั้นเห็นคือเดินผ่านมา
<laughs> แต่ว่ายังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เต็มที่ครับแค่สมมุติว่าอ่ะวันหยุด
อ่าฮะ อืม
เราปกติเราทำงานประจำอยู่
ค่ะ
วันหยุดเราก็มาช่วยแค่หยิบใส่ถุงบ้างดูลูกค้าบ้างแค่นั้นเอง
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างกับระบบของเขาที่เขาไปรับของมือสองเอามาขายต่อมองยังไงธุรกิจนี้
แต่ว่าตอนนั้นคือมองคือลูกค้าเขาเข้าเยอะนะครับตอนนั้นช่วงลูกค้าเข้าแล้วเราก็เออ
อืม
ลูกค้าก็เข้าอยู่ตลอดเข้าอยู่ทุกวันเข้าอยู่ประจำเลยเออขายดีเนอะ
อืม อืม
เราก็อยากจะคิดจะทำบ้าง
อ่าฮะ
ใช่สนใจธุรกิจ
อ่า
คล้ายๆคลึงแบบนี้บ้าง
โอเค
ใช่
ก็แนวว่าอยากจะไปรับของมือสองเอามาส่งต่อในตอนแรกๆที่บอกว่ามีลูกค้าเข้ามาตลอดแต่ปรับไปปรับมาแล้วยังไงถึงมากลายเป็นถุงเท้ามือหนึ่งแบบนี้ล่ะคะ
ใช่ คือก่อนแรกก็ต้องย้อนไปนิดนึงคือเราทำงานประจำ
ค่ะ อืม
ก็คือ ทำ โรงงานนะครับวันหยุดก็น้อยอาทิตย์ละวันสองวันเอง
อืม อ่าฮะ
แล้วมันมีปัญหาตรงที่ว่าพ่อล้มป่วย
อ๋อค่ะ
พ่อล้มป่วยพอล้มป่วยเสร็จเราก็คิดว่าทำยังไงอะหาอะไรทำที่จะอยู่กับพ่อแล้วอยู่กับบ้านได้ใช่เพราะว่าเขาเดินไม่ได้
ได้อยู่ใกล้ๆดูแลเขา อืม
ก็เลยคิดขึ้นมาคือตอนที่เราทำงานเนี่ยปัญหาของเรา ที่เป็นปัญหาที่สุดคือถุงเท้า
อ่าฮะ
ถุงเท้าเราซื้อบ่อยซื้อเยอะ
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวดำเดี๋ยวยุ่ยอะไรไม่รู้
คือ ใช่แล้วที่มีปัญหาคือเวลาเราซักแล้วอ่ะมันจะจับคู่กันไม่ได้
เอออ่านึกออก
นอกจากเราจะซื้อสีดำล้วนๆใช่
นึกออกนึกออกไอ้ข้างนึงหายไปไหนแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
คือตอนนั้นก็มีพนักงานที่บริษัทมาขายนะ
อืม
โหลหนึ่ง200เรายังคิดว่าถูกเลย
โอ้ยน่าซื้อเพราะปกติเราซื้อคู่20 บาทถูกป่ะ
ใช่
20 บาท12คู่ก็คูณไปสี่200กว่าบาทแต่นี่ขายถูกฮะ
ใช่ครับ ใช่เราคิดว่าโอ้โหถูกแล้วอย่างเงี้ยถูกแล้ว
อืม
เราก็คิดเออ
ค่ะ
เราลองไปดูถุงเท้าบ้างดีกว่า คือตอนนั้นน่ะคิดที่จะทำแล้วนะ
อ๋อเรารู้สึกจากตรงนั้นก่อนว่าเออเดี๋ยวเราไปลองหาราคาถุงเท้ามาดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
อ่าฮะ
หมายถึงตอนนั้นที่คิดจะทำแล้ว
อ่า
เราย้อนไปนิดนึงตอนที่เราทำงานมันเป็นอย่างนี้ใช่เราก็คิดเออเราเริ่มต้นจากถุงเท้าดีกว่าไหม
อืม อืม
ไปดูถุงเท้าไปหาถุงเท้า
โอเค
ว่าราคามันประมาณไหนยังไงเราสามารถเอามาขายส่งได้ไหม
อ่า อ่าฮะ ราคาที่ไปเจอตอนแรกๆดูในไทยหรือว่าที่จีนคะ
บ้านเราครับตอนแรกๆดูบ้านเราก็คือ
เป็นยังไงราคา
มันตกโหลนึงมัน130 140 บาท
อ่าจากที่เพื่อนร่วมงานคนนั้นขายก็คือโหลละ200
ใช่
ไปดูราคาส่งจริงๆในไทยนะก็คือ130 บาท
ครับ
ต่อหนึ่งโหล
ใช่
สำหรับเราตอนนั้นก็โอ้โห
โหถูก
กลับไปโทรหาเอาตังค์คืนมาเลยนะ70 บาท
โอ้โหตอนโอ้โหเขากินกำไรต้องโหลนึงก็
อ้าว
70ประมาณ60 70 โห
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่แบบ ได้กำไรแค่คือยังไงอ่ะคือสมมติขายอาหารต่อจานเขาก็จะคิดว่าได้คอสเท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่แต่นี่คือคุณขายครบแพ็คหรือว่าขายต่อคู่ได้เท่าไหร่คือมันออกตลอด
ครับ ใช่ใช่มันออกตลอด
ถูกป่ะมันออกตลอด
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือเราหวังว่าเราจะไปรับเป็นล็อตใหญ่ๆแล้วก็มาขายแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
คือตอนแรกเราไปดูก่อนพอดูเสร็จเราลงทุนตอนแรกเลยประมาณ1,000 บาท
จริงดิ
จริงครับคือซื้อมาไปเดินดูแล้วซื้อมาแค่ประมาณไม่ถึง10แพ็คครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
อืม อืม
ลายสีสันไม่สวยเลยขนาดเรายังไม่ชอบเลยแล้วเราไปขายคนอื่นคนอื่นเขาจะชอบไหมใช่เราก็เลยเอาแค่ติดมาเฉยเอามาลองดูมาจับเนื้อผ้ามาลองดูถ่ายรูปแล้วก็สร้างแฟนเพจขึ้นมาสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็ลงไปในนั้น
จะขายได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้อ่า ขายถุงเท้าผ่านทางออนไลน์ก่อน
ใช่ใช่เริ่มเลย
ไอ้ 1,000นั่นแหละแล้วก็เปิดเพจฟรีนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างได้ปะ
ถามว่าตอนนั้นก็มีคนติดต่อเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่า
อ๋อมีเข้ามาด้วยเหรอคะมีเข้ามา
เราไม่มีของ ใช่เรามีของน้อยอะครับคือ เราก็
อืม
ลูกค้าติดต่อพอติดต่อมาเรื่อยๆเราก็คิดว่า
อืมอืม
เราต้องมีของอะนะ
อืม
เราก็ล็อตที่สองอยู่ประมาณหมื่นหมื่นหน่อยๆเราไปเอาของมา
อ่าฮะ
ใช่พอของมา เราลงในออนไลน์ด้วยแล้วก็
อืม
วางหน้าร้านพี่สาวเลยด้วย
อ๋อ
ใช่
คุณผู้ชมแนนชอบคิดอย่างนี้แหละคุณเอ็มคิดว่าทำไมแนนคิดไม่ถึงนะคนที่เขาทำธุรกิจเนี่ยบางทีเป็นจุดเล็กๆนะในชีวิตเขาชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยอย่างอันนี้คือมีความกตัญญูอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งละกันที่มันอยู่ใกล้ๆพ่อแล้วก็บังเอิญรู้สึกว่ามีถุงเท้าแล้วมันจับคู่ไม่ค่อยได้สักทีนึงราคาต้นทุนมันเท่าไหร่นะเพื่อนเอามาขายราคานี้ดูถูกจังเลยต้องลองไปหาราคาดูได้ราคาที่ถูกกว่าเอาเงิน
แล้ว
1,000 1,000ของเราลองคิดภาพดูนะ1,000ลองลงดูเปิดเพจแล้วกันไม่มียังแบบไม่อยากทำหน้าร้านอะไรมากมาย
ใช่ครับใช่
ก็ทุกอย่างมันเป็นจุดเล็กๆๆๆค่อยๆต่อเนื่องมา
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าโอ้โหมีพี่ทำเราถึงทำได้แต่จริงๆเอาตรงๆนะถึงคุณเอ็นทำเดี่ยวอะจากที่ฟัง step มาก็เกิดได้อยู่ดีแต่บอกว่าเขาพอดีมีหน้าร้านแถวนี้ก็เลยสามารถวางได้
ครับ ใช่ ใช่ก็คือตอนนั้นเราก็อาศัยหน้าร้านเขาด้วย
อือฮึ
วาง
ก็ไปได้ดี
ใช่ไปได้
ตอนนี้ยังรับที่เดิมไหมคะไอ้130 บาทต่อโหล
ไม่หรอกครับอันนั้นแค่ไปดูตอนแรกเฉยๆ
อ่ะฮะตอนนี้มีที่ใหม่ยังที่ไปแล้ว
แต่ส่ วนตอนนี้เรามีนำเข้าเอง
นะจ๊ะจาก 1,000 บาทตอนนี้เป็นผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายในเมืองไทยที่จีนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับจีนครับ
อย่าบอกว่าสินค้าจีนคุณภาพไม่ดีนะเขาแล้วแต่อย่าง
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้นะแต่ว่าอุ้ยของจีนของอย่าพูดว่าของจีนของจีนคือ ก็มีบางส่วนที่จริงที่ว่าแบบอาจจะมีคุณภาพที่ต่ำราคาถูกแต่อันนี้คือ คุณภาพเราเลือกมาคือดีแล้ว
ก็คือจริงๆเราก็ที่จีนก็เหมือนบ้านเราแหละครับบ้านเราก็มีเกรดเกรด A เกรด
อืม อ่า
B เกรด C ที่จีนก็เหมือนกัน
อ่าอ่าฮะ ค่ะ
มีเกรด A เกรด B เกรด C
อืม
ใช่ก็คือมีทั้งราคาถูกราคาสูงกลางสูงก็ขึ้นไป
แล้วของคุณเอ็มเลือกคัดเกรดแบบไหนมา
คือจริงๆของเราเนื้อผ้าโอเคเลยครับเนื้อผ้าดีใช่แต่ว่าราคาเราก็ถูกเพราะว่าเราสั่งผลิตเยอะ
อือฮึ อือฮึ
ใช่เน้นให้มันถูก
โอเค คืออาจจะไม่ได้ไปเป็นแค่รับมาแล้วก็มาต่อแหละคือสั่งทำเลยว่าเอาเท่าไหร่อะไรยังไงสีสันประมาณนี้นะลูกค้าต้องการแบบนี้นะสามารถทำอย่างนั้นได้แล้วตอนนี้เปิดมาจากจุดแรกที่เปิดเพจถึงณปัจจุบันที่สัมภาษณ์กันถึงปีได้ยังคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ ปีเศษๆครับ
เป็นยังไงไปได้ดีไหม
ช่วงนี้ไปได้ดีครับ
อืม
เราจะไปบูมช่วงหน้าหนาวด้วย
หน้าหนาวคุณก็ต้องมีถุงเท้าไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวต่างจังหวัดอะไรว่ากันไปธุรกิจนี้แนะนำแล้วกันค่ะสำหรับคนที่
ใช่ ใช่ ครับ
ยังไม่มีธุรกิจอะไรทำมารับไปขาย
ครับ
สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับเรื่องของธุรกิจของรองเท้ามือสองนะคะก็คุณไปรับไปขายมีหน้าร้านมีตลาดหรือไปเช่าพื้นที่ตลาดนัดอะไรก็ตามเนี่ยรับไปขายก็จะเห็นพูดง่ายๆสั้นๆนะคะตรงนี้เนี่ย โอ้เดี๋ยวจะเห็นขายคู่ละ15 บาทถึง20 บาท10 กว่าบาทอะไรว่ากันไปเท่าไหร่คะแพ็คนี้
ใช่ ตัวนี้135 บาท
นะคะทั้งหมดกี่คู่
12 คู่ครับ
คุณก็ลองไปคิดดูแล้วกันว่าคุณจะสามารถสร้างกำไรได้เท่าไหร่แล้วก็ไปตัดยอดต้นทุนหน้าร้านอะไรว่ากันไปนะคะแนะนำว่าอีกร้านหนึ่งค่ะร้าน
ใช่
M Sock นะคะวันนี้ขอบคุณคุณ M มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีครับ
นะคะรายการ One Day with CEO ค่ะตอนนี้เราก็พยายามที่จะปรับลงมาดูเรื่องของธุรกิจ SME ให้เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะเราเห็นว่าเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจมีเยอะมากแต่ว่ายังมีความกลัวความกังวลแล้วก็ยังเป็นห่วงว่าเอ๊ะเศรษฐกิจแบบนี้จะสามารถประกอบธุรกิจได้ success จริงหรือเราก็พยายามลงตลาดมาเลยค่ะมาดูว่าคนที่เขาทำธุรกิจแล้วโอเคเนี่ยเขาทำได้ดีเพราะอะไรนะคะก็แนะนำกันมาได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่เหมือนเดิมนะคะผ่านทาง Facebook ของเราค่ะ Facebook/OneDayWithCEOTV ค่ะแล้วก็จะติดแฟนเพจให้ด้วยสำหรับแฟนเพจที่นี่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะนะคะมากดไลค์กันได้แล้วก็มาสั่งซื้อกันได้รวมถึงมาหน้าร้านตรงนี้เรียกว่า
มีครับมีครับ แถวนี้ใช่ไหมครับถนนกาญจนาภิเษกซอยวัดศรีรังบุญครับ
นะคะก็มาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อสินค้ากันได้วันนี้เราสองคนนะคะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ